สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น map Find the Marker นะวันนี้ผมก็จะมาตามหาอีสองตัวนี้นะไอตัวทำน้ำยากับไอตัวอะไรไม่รู้ตัวลาวามั้งโอเคซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราจะเอาเนี่ยต้องไปที่โลกสองนะถ้าใครยังไม่ได้ก็ตามผมมาได้นะผมพาไปเอาโอเคจากนั้นเราก็ขึ้นไปด้านบนนี้เลยโอเคแล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดใช่แล้วตรงนี้โอเคให้เราทุกคนเดินตามผมมาได้เลยนะถ้าใครยังไม่ได้เจ้า Magma Marker โอเคตอนแรกเราก็ต้องไปตรงนี้ขึ้นไปแล้วเราก็เลี้ยวมาตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ขึ้นตรงโครงกระดูกนี้ขึ้นมาเลยโอเคแล้วก็เข้ามาตรงนี้จากนั้นก็รอนะเนี่ยแล้วเราก็เดินมาได้เลย obby มันจะค่อนข้างยากเลยนะทุกคนแต่ว่าถ้าคุณมีความพยายามมันก็จะทำได้แบบนี้โอเคนะครับทุกคนเวลาหลังจากที่ผมเล่นไปประมาณเกือบ20 นาทีและนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้เก็บไปเลยนะครับนี่ Magma Marker คือไอ15ไอที่ผมบอกเมื่อกี้คือผมแบบด่าเกมเลยอะโอเคปะงั้นเราไปเอาตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตัวต่อไปให้เราขึ้นมาที่หอคอยก็คือตัวปรุงน้ำยานั่นแหละโอเคตัวนี้ค่อนข้างยากนะสำหรับผมอะไอ Magma Marker นั่นแหละผมว่าเอาโคตรยากเลยนะแล้วก็โอเคมาถึงแล้วเราก็โอเคคุยกับนี่เลยหนึ่งโอเคหลังจากที่ผมเล่นมาประมาณเกือบครึ่งเกือบประมาณชั่วโมงหนึ่งที่สุดผมก็ได้แล้วทุกคนและนี่คือนี่ผมก็ได้มันมาแล้วคือผมต้องจดแล้วก็บางทีก็พิมพ์ใหม่จนกว่าผมจะได้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับที่ดูจนจบ
したはずだぞ。